ขายของได้หลักร้อย เปลี่ยนมาจับเงินหลักล้าน ทำน้อยได้มากสร้างบ้านขายเปลี่ยนชีวิต คนที่มีที่อยู่3ไร่5ไร่ อยากจะขยับอาชีพ อยากจะมีอาชีพ ลองดูครับอสังหาพารวย เราอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น value add เพิ่มมูลค่าได้ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตเพิ่มความสุขให้กับคุณและครอบครัวได้ ในที่ที่เรามีอยู่เนี้ยมันจะมีอยู่3รายการที่ได้แน่ๆ รายการที่1เลยเนี่ยกระแสเงินสด นะครับ รายการที่2เลยเนี่ยมูลค่าเพิ่มจากที่ดินที่เหลือ นะครับ รายการที่3ก็คือ passive income รายได้ต่อเนื่องรายได้ยาว ทั้ง3รายการเนี่ย2รายการเนี่ยมาแน่ รายการที่3เนี่ยอยู่ที่เราจะต่อยอด อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในการพัฒนาที่ดินเนี่ยอย่าคิดว่าที่ดินทั้งหมดเนี่ยเราจะหลุดจากมือเราไปเลย มันก็ยังคงอยู่ ใน value หรือมูลค่า เพิ่มที่มันเยอะขึ้นกว่าเดิม แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่การบริหารจัดการจริงๆ ขอให้เรามีองค์ความรู้ กระแสเงินสดมูลค่าเพิ่ม แล้วก็รายได้ที่ต่อเนื่อง กระแสเงินสดเนี่ยก็คือรายได้จากการขายบ้านที่เรา จะพัฒนาต่อยอดจากตัวที่ดิน อย่างเช่น มูลค่าที่ดินเนี่ยสมมุติเราวางขายไว้ที่ 500,000 บาทโดยประมาณนะครับ ปรากฏว่าถ้าเราขายยกแปลงเนี่ยเราก็ได้แค่500,000 แต่ว่าใน1แปลงเนี่ยอย่างที่เรารู้กันทราบกันเนี่ยมันสามารถที่จะ แบ่งแยกแปลงได้ 6-8 แปลง ดังนั้นเนี่ย มาจิ้นกำไรจากตัวบ้าน 400,000 500,000 เนี่ยมันก็คูณไปกับจำนวนหลังเนี่ย ทำได้5หลัง 5 5 25 มันก็ได้ มากกว่าตัว ที่ดินเปล่าอีกเกินไป2ล้านกว่าละนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ value add ในการ เขาเรียกเพิ่มมูลค่าในการสร้างบ้านขายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่า แล้วก็ คุ้มกับเวลาคุ้มกับการลงทุนทั้งกายและแรงกายแรงใจของเรา อย่างที่2เนี่ย ที่ดินส่วนที่เหลือของเราเนี่ยไม่ว่าจะเหลือสักเท่าไหร่เนี่ย3ไร่5ไร่7ไร่หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มูลค่าที่ดินที่เหลือเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นเพิ่มอย่างไร ตัวของที่ดินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีสภาพคล่องมันไม่มีการอยู่อาศัย มันไม่มีการพัฒนาสักครู่นะครับ มันไม่มีการพัฒนาไปไม่มี ถนนหนทางการคมนาคมถนนหนทาง ขยายเขตน้ำเขตไฟยังไม่เข้าถึงเนี่ย หรือมาแล้วแล้วก็แหล่งชุมชนยังไม่เกิดเนี่ย ยังไม่มีการอยู่อาศัยเนี่ยมูลค่าที่ดินก็ถือว่า มันยังเป็นเขาเรียกราคาที่ดินดิบอยู่แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้พัฒนาพื้นดินผืนใดผืนหนึ่งในเขตนั้นแล้วเนี่ย มันจะส่งผลเขาเรียกได้อานิสงส์ต่อในพื้นที่ใกล้เคียงส่งผลให้ราคามันเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่จัดสรรโครงการกับพื้นที่ที่ดินเปล่าหรือที่ดินดิบเนี่ยราคามันจะ แตกต่างกัน เยอะมาก 20-30% เลย เนาะแป๊บนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คือได้แน่ๆเลย มูลค่าเพิ่มจากที่ดินเขาเรียกว่าอานิสงส์ต่อเนื่อง นะดังนั้นเนี่ยขอให้คุณมั่นใจเลยว่าเอ้เรา ขายที่ดินขาดแล้วเราจะได้อะไร ที่ดินส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอันนี้มันเห็นเป็นภาพรูปธรรมชัดเจนนะครับแบบที่3ก็คือ passive income เนี่ย เมื่อไหร่ที่มันมีความเจริญสภาพคล่องเกิดมีประชากรคนเข้ามาอยู่เนี่ย เราบริหารจัดการได้นะครับ เราดูแลเขตเนี้ยเขตชุมชนเนี่ยมันเป็นแก่งใกล้แหล่งงานไหมใกล้โรงเรียนไหมใกล้วัดไหมใกล้สถานพยาบาลไหมใกล้รีสอร์ทไหม เราบริหารจัดการได้ถ้าใกล้โรงพยาบาล เราก็ดูแล คน มาขอรักษาพยาบาลเนี่ย แน่นอนโรงพยาบาลเขาไม่ให้ผู้ป่วยเยี่ยมญาติเนี่ยนอนค้างคืนได้ คนมาเยี่ยมญาติเนี่ยจะนอนที่ไหน คุณก็สามารถพัฒนาต่อเนื่องได้ เป็นที่พักรีสอร์ทสำหรับเยี่ยมป่วย หรือนิคมอุตสาหกรรม ก็ แน่นอนนะครับก็เป็นหอพักสำหรับคนทำงาน จากต่างจังหวัด หรืออะไรก็แล้วแต่ หยิบโอกาสในบริบทพื้นที่นั้นมาขยับขยายต่อยอดนะครับเห็นสภาพคล่อง จะทำอะไร ร้านขายของกินอย่างที่เคยบอกไว้หรือจะทำเกี่ยวกับพวก service ต่างๆไม่ว่าจะเป็น service พวกรถยนต์ ซ่อมรถยนต์แอร์มอเตอร์ไฟฟ้า car care ทำสี ทุกบ้านนะครับต้องมีรถยนต์อยู่แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้เราสามารถทำ shop เล็กๆไม่ต้องลงทุนเยอะสามารถเก็บเป็น passive income ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในบริบทกับพื้นที่นั้นๆเนี่ย ดังนั้น passive income เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรา create สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วดูประชากรที่เราได้เขาเรียกว่าจัดสรรจำนวนคนอยู่อาศัย กระแสเงินสดที่ได้เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือตัดขายราคาที่บ้านที่เรามีที่ดินอยู่แล้ว ดังนั้นทั้ง3ปัจจัยทั้ง3ประการเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ถ้าเรารู้จักการบริหารจัดการ ค้าขายได้เงินหลักร้อยเนี่ยลองเปลี่ยนมาจับเงินหลักล้านดู นะครับสร้างบ้านขายมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆขอให้คุณเปิดใจที่จะเรียนรู้เปิดใจที่จะได้ศึกษา ตอนนี้ตลาดทุน ตลาดเงิน แล้วก็องค์ความรู้ แล้วก็เขาเรียกอะไรเศรษฐกิจลูกค้าเนี่ยมันขยายตัวไปได้เรื่อยๆอยู่ที่เราจะต้อง จับโอกาสเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์ ลองดูนะครับผมก็เอื้ออาทร Property ชื่อนี้การันตีเรื่องอสังหาแล้วพบกันครับ